สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้แหม่มอยู่ที่บ้านตะคร้อ ตำบลด่านจาก อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เราปิดการขายที่ดิน 2 ไร่ บ้านตะคร้อนะคะ 1 แปลงขายเงินสดนะคะคุณผู้ชม แปลงนี้จะเป็นสวนฝรั่งนะคะ แล้วก็จะเป็นสวนผลไม้ผสมด้วยนะคะ หลังจากที่ลูกค้าได้วางมัดจำไปเมื่อช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้นะคะลูกค้าก็พร้อมโอนทั้งสองท่านเลยนะคะ เราก็ทำการโอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้นะคะลูกค้าผู้ซื้อนะคะอยากจะมาชมหลักหมุดอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะแปลงนี้นะคะเป็นที่ดินสวยมากๆเลย อยู่ใกล้ไฟฟ้า อยู่ใกล้น้ำประปานะคะ อยู่ใกล้เพื่อนบ้านนะคะ อยู่ใกล้ถนนคอนกรีตไม่กี่ร้อยเมตรนะคะ บรรยากาศของที่ดินบ้านตะคร้อนะคะน่าอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นชุมชนที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วเขาก็จะทำไร่ทำสวนนะคะทำนาด้วย อากาศดีนะคะคุณผู้ชมปลอดโปร่งลมเย็นสบาย แต่ว่าช่วงนี้คือเรามาช่วงกลางวันก็อาจจะแดดเปรี้ยงบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> สำหรับช่วงนี้นะคะ นี่ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเลยไปอีกแค่นิดเดียวนะคะคุณผู้ชมก็จะถึงแปลงที่ดินที่เราขายแล้วนะคะ ซึ่งลูกค้าซื้อเรียบร้อยโอนเรียบร้อย ลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ ขอบคุณคุณแม่ของลูกค้านะคะที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ ที่ถูกใจแล้วก็เป็นเจ้าของแบบรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะ ถนนที่นี่นะคะกว้างมากๆเนี่ยเราเลยมาจากถนนคอนกรีตแล้ว ซึ่งแปลงนี้จะห่างจากถนนคอนกรีตแค่ไม่กี่ร้อยเมตรนะคะคุณผู้ชมเสาไฟฟ้าเนี่ยค่ะก็อยู่ใกล้ๆที่ดินเลย ประมาณแบบว่าน่าจะแค่ 100 เมตรบวกลบนะคะ แปลงนี้ต่อขยายไฟฟ้าได้ ส่วนน้ำประปามีเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำประปาเนี่ยเขาต่อไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูที่ดินกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาหมุดของแปลงที่ดินด้วยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าลูกค้ารีบรีบดูแล้วก็เดี๋ยวจะรีบกลับแล้วเช่นเดียวกัน เพราะว่าไม่อยากจะกลับถึงกรุงเทพค่ำนะคะ ที่ดินแปลงนี้เขาจะมีแถมบ้านให้ด้วยเป็นบ้านสวนการเกษตรนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ปลูกผลไม้เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเป็นมะละกอนะคะมะม่วงก็มีนะคะ แล้วก็มีสระบัวสวยๆนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงที่ฮอตมากๆเลย มีลูกค้าอยากได้สวย เพราะว่าเห็นแล้วสวยมากอยากได้เยอะมาก แต่ว่าลูกค้าท่านใดที่พร้อมก่อน แล้วก็ตัดสินใจก่อนก็จะได้เป็นเจ้าของนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเราก็มีลูกค้าผู้โชคดีแล้วนะคะ